สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เลยจะถามลูกค้าก่อนลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อพิมนภาค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
นนทบุรีค่ะ
อยากวันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้ครับ
ก็อยากได้บ๊อบทุย
ทุยอะไรทุยต่ำทุยกลาง
ทรงบ๊อบ เอาทุยกลางก็ได้ค่ะ
ทุยกลางนะ ดู YouTube ช่างใหญ่มานานยังครับ
นี่2 วันเองค่ะ
2 วันก็เห็นคลิปแล้วอยากจะตัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกใจก็เลยมาเลย
ครับ วันศีรษะตัวเองเป็นไงบ้าง แบนหรือว่าดูทุยหรือว่าทุย
ก็ น่าจะมองดูว่าแบนนะอยากให้อาจารย์ให้ทุยๆ
เอา
เอาสวยสุดๆเลยนะคะ
เท่าที่ได้แล้วกันนะ
เอาได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวช่างใหญ่จะ ตัดซอยให้
แล้วเดี๋ยวเพื่อนว่าเดี๋ยวพอตัดเสร็จปั๊บก็จะพาเพื่อนมาเพื่อนก็จะตามมา
ครับ ผมขอตัดคุณลูกค้าให้รอดก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะ ลูกค้าชื่อคุณอะไรนะ
พิมพ์ค่ะพิมพ์นภา
คุณพิมพ์นภา
ค่ะ
นนทบุรีอยู่ช่วงไหนของนนทบุรี
อยู่ตรงแถวสวนผัก
สวนผักโอ้ สวนผักที่อยู่ติดนครปฐมนู่นนะ
ทางที่ว่าตอนนี้เซ็นทรัลกำลังจะเสร็จอยู่แล้วเซ็นทรัลวิวอะไรเนี่ยนะคะ
นอเซ็นทรัลวิวนั่นแหละ โอเค
เสร็จประมาณสิ้นเดือนนี้
ครับผม มีหุ้นอยู่ในเซ็นทรัลป่ะครับ
ไม่มี
เอาเหรอ
ใกล้บ้าน
ตัดทรงบ๊อบทุยนะครับ ถ้าทุยกลางได้ก็จะทุยกลางเดี๋ยวขอดูหน้างานก่อน ขอดูโงเ่เฮงลูกค้าก่อน
การดูให้สวยสุดๆเลย
จะไปไหนอ่ะ
ออกไปแบบคนมองเหลวหลัง
เดี๋ยวเอาเลี้ยวหลังเลยเหรอ แสดงว่าคุณเขียวเหนียวซับครับเนี่ย
ค่ะ
หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะสีเขียวเหนียวค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวท่านอยากจะจัดระเบียบผ้าใหม่ เพราะเราต้องตัดชิดต้นคอลูกค้านะ
ให้ออกมาสวยเลยมองแล้วเปลี่ยนหน้าเลย
จ้ะ ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนทรงผมหน้าดูอ่อนกว่า
หน้าก็คือเป็นกำไล
ไม่เคยตัดผมสั้นขนาดนี้
ครับผมตัดสัก กลางคอพอดีนะครับ รับกับใบหน้า
แต่อย่าดูแบบอย่าให้มันแบบดูแล้วเหมือนคนมีอายุนะ
ครับ อยากเป็นสาวใช่ไหม
ค่ะ
จะได้ความสาวกลับคืนมา ผมจะตัดเสร็จแล้วเหลือประมาณนี้นะ กลางคอนะครับ หรือข้ามหูมานะครับ นิ้วกลางกดเนื้อหูไว้นะครับแล้วตัดเลย กลางคอก็ตัดไปเลย เลย ตัดไปเหมือนตัดผ้าตัดเลย โอ้โอ้ไปเลย สีข้ามหูมา ใช้นิ้วกลางกดให้ผมกระเดิดเล็กน้อยนะ ก็ตัดเลย ทีนี้เราก็มาตรวจสอบว่าซ้ายขวาเนี่ย มันเท่ากันหรือเปล่าวะ วัดเลย วัด ข้างนี้ข้างซ้ายยาวนิดหน่อยเก็บออก พอ ประมาณนี้พอนะลูกค้า ดี
อาจารย์
โอเคผมเลือกให้แล้วพอดี
เอาสวย
สวยๆทุยๆตัดทิ้งมันยังไม่หมด ทีนี้เราก็อะไรกรีด จาก จุดทุยหากลางใบหูนะ ยกแนวขวางนะครับยกขึ้น90องศานะ ตัดซิกแซก ความยาวเท่าไหร่3 นิ้วครึ่ง เอาชั้นที่2ขึ้น ยก90องศาตัดซิกแซก ชั้นที่1ขึ้นตัดซิกแซก ยกชั้นที่อะไร ยกชั้นที่3ครับ ชั้นขวา ขึ้น90องศาตัดไว้คัตติ้งซิกแซก ยกชั้นที่อะไร2ขึ้น90องศาตัดซิกแซก ยกชั้นที่1ขึ้นตัดซิกแซก ตัดซิกแซก ทั้งซ้ายและขวานะ ยกเช็คขึ้นอีก ที่เราตัดหมดไหมไม่หมดก็เก็บ อย่าลืมนะลูกค้าก้มหัว45องศานะ ถ้าเราไปยก45องศามันจะเป็นทุยกลางทันมันจะเป็นทุยต่ำนะ เราก็ยกสูงๆไว้ให้เป็นทุยกลางไว้ แล้วก็กรีด half scissor ให้ผมมันนะ บางผิวหน่อย จะถอยมันหนา backhand slide พอย พอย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  พอย พอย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  ผม ลูกค้ามันกระเดิดนะ แล้วก็ใช้หลังมือกดให้มันแนบต้นคอ แล้วก็พอยต์นะเห็นไหมเนี่ยพอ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 ย พอย หรือกด พอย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  ระวังหนีบคอลูกค้านะ พอยพอย โอเคเรียบร้อย ทีนี้เราก็อะไร ลากครับชั้นที่4ลงมาเลย ยกนะครับ4-5 องศาพอ คว่ำมือตามแนวแบ่งนะแนวแบ่งเป็นมุมฉากขึ้นนะ แล้วก็คว่ำแล้วตัดเลย เอาหลังมือดันดู ความซุยนะครับว่าความซุยมัน ลงตามตำแหน่งที่เราต้องการไหมโอเค เมื่อมันลงมาแล้วนะเราก็ตัด ลากลงมาเลยนะครับชั้นที่อะไร ชั้นที่5 6 7ลากมาเลย ผมเขาอะไรผมเขาบางเราก็อะไร รวบรัดตัดตอน เราไม่จำเป็นต้องไปแบ่งผมตัดทั้งหมด7ชั้นนะตามมาตรฐานเป๊ะนะ นี่คืออะไร หน้างานจริงๆทำงานจริง เป็นอะไร ตัดผมแนวเช็ค ตัดแล้วไม่ต้องเช็ค แต่เราอยากจะเช็คก็เช็คเห็นไหมความทุย เส้นเกตเลชั่น อยู่กลางใบหูเลย ลากมาเลย ชั้นที่5ตัดพอย พอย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  เป็นบ๊อบทุยบ๊อบเทียตัดทุกวันนะ เราก็พยายามอะไรฝึกฝน ทุกวันเหมือนกัน มันจะได้ชำนาญมันจะได้ คล่องแคล่วโอกาสพลาดมีน้อยนะ จะหนีบนิ้วตัวเองก็ไม่มีครับถ้าเรามีสติ ตั้งสติก่อนซอยผม ตัดพอย หลังมือดันดูความทุย ความทุย มาแล้ว ดูด้านข้างด้านข้างลูกค้าบางใช่ไหม งดเว้นการสไลด์การ layer ทั้งสิ้นนะ ทั้งซ้ายและขวาลูกค้าคุณ ลูกค้าแสกข้างนี้ป่ะ พอไหม
การดูให้ กำลังสวย
โอเคเดี๋ยวข้างหน้าผมตัดสไลด์ขึ้นมาก็ปลายจมูกนะ สร้างกรอบหน้าใหม่เพราะว่าอะไร ไม่มีทรงมาแล้ว เราสร้างใหม่
การขอตีทุย
จ้าสุดๆนะครับความทุยเนี่ย เลย ส่วนผู้ว่าไปอีก ตัด ยืนลงมาเลย ตัด วีหากรอบทรงแล้วตัด วีเสยมาหลังบ้าน ตัดตรงเลย ความยาวเท่าไหร่7 นิ้ว ยกขึ้นแล้วตัดตรงๆเลย ก็ผมลูกค้าบางอ่ะเราต้องเป็นต้องตัดตรงอยู่แล้ว เสยมาหลังบ้าน แล้วตัด โชะ ความยาว7 นิ้วอ่ะโน้มมาข้างหลัง ตัดอีกโชะ ตรวจสอบตรวจเช็คนะ ยกขึ้น135 องศาโน้มมาข้างหลังตัดโชะ ด้านอะไรด้านขวาทำเหมือนกัน โน้มมาข้างหลังแล้วน้อยใช้ลายตัดโชะ ความยาวเท่าไหร่7 นิ้วอ่ะ หวีโน้มมาข้างหลัง ทำไมต้องโน้มมาข้างหลังเพราะว่าต้องการ ให้ข้างหน้ามันยาวไง โอกาสพลาดมันก็อะไรไม่มี ลูกค้ามัดมาปะ มันจะมีผมที่บิดตัวนะที่เขากำมันมัดเนี่ยมันก็จะบิดตัวนะ แต่ใดก็หายปล่อยสักพักก็หายนะ แต่ตัวนี้ มันอะไร มันบิดตัวก็ต้องปล่อยมันไปก่อน รอรูปทรงไปก่อน ตรวจสอบหน้าหูหลังหูตัวนี้ หน้าหูหลังหูตรวจสอบ ฐานทรง หวีลงมาแล้วตัด ข้างหน้าพอดีนะ หรือจะสั้นขึ้นหนึ่งนี่อีกเลย
อืม
งั้นขึ้นไปสักต่ำกว่าคิ้วเซนหนึ่ง
ค่ะ ไม่สวย
ก็ ตัดอีกหลับตาครับลูกค้า ตัดอีก ลูกค้าสั่งตัดแล้วก็ลุยเลยนะครับ ลูกค้าสั่งมันจะปลอดภัยนะ พยายามออกแบบร่วมกันนะสำหรับมือใหม่นะ เพราะจะตัดผมชายผมหญิงนะครับคุยกันก่อน ความยาวประมาณไหนนะครับแล้วก็ออกแบบให้เข้าไป จะไม่ต้องมาต่อว่ากันว่าสั้นไปยาวไปนะ ดึงมาเลย Backhand slide เป้าหมายเราจะตัดตรงนี้ใช่ไหมแทงนู่นนะ หลับตาลูกค้า แทงตั้งแต่หน้าผากลากลงมาก็ค่อยตัด ตัดต่อหน้าลูกค้าอันตราย ชื่อเสียงที่สั่งสมมา 10 20 ปี 30 ปีอ่ะ จะมาพังวินาศเพราะตัดหูลูกค้าไม่ได้นะ ช่างใหญ่บอกทุกคลิปนะเรื่องการใช้กรรไกร มันเป็นของมีคมนะ อันตราย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ อยู่ในความรับผิดชอบของเราอ่ะ จะไปอ้างว่าลูกค้าดิ้นลูกค้า นั่งไม่นิ่งนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอ่ะปฏิเสธการตัดผมนะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องไปอยากได้ตังค์ลูกค้านะไม่คุ้ม นะปฏิเสธไปเลย ให้รู้จักการปฏิเสธเขาด้วยนะครับ คนมายืมตังค์ก็จะ ขัดไม่ได้ให้เขายืมตังค์ไป ไปทวงไม่ได้คืนก็บ่นอีก รู้จักการปฏิเสธเขาด้วย ขอให้ ตัดผมเหมือนกัน ถ้าผมทำไม่ได้ไม่มั่นใจผมก็ไม่ตัด ส่วนมากก็ลูกค้ามั่นใจเห็นผลงานใน YouTube ไม่ต้องพูดกันเยอะ ใช่ไหมคุณลูกค้า
ค่ะ
พูดซะหน่อยดิพูดหน่อย
ได้ค่ะ
โอเคได้ยินแล้ว ตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบ ผมที่อยู่หน้าหูหลังหูอ่ะมันเป็นผมที่มันซ่อนเงื่อน มันบิดไปบิดมา ดึงผมออกจากปากนะ สองเส้น ที่นนทบุรีอากาศเป็นไงครับช่วงนี้
ช่วงนี้เย็นสบาย
เปิดแอร์หรือเปล่า
ก็ไม่เปิดมันเย็นเย็น
เย็นสบายอยู่แล้วนะ ดึงดูนะซ้ายขวานะ เกียร์เท่ากันแล้ว ข้างหน้าเป็นไงครับโอเคไหม หรือมันยาวไป
ถ้าว่ายาวไปไหม
ผมว่าพอดี
ยาว
ถ้ามันสั้นมันจะเหวี่ยงไม่ไป
อ๋อ
มันจะเป็นกันสาดเอามันจะกันแดดเอาไหม
ค่ะ อาจารย์ว่ายังไงเสีย
แค่นี้ก็พอแล้ว
ข้างหลังคุยนะ
เรียบร้อยเดี๋ยวผมให้ดูครับ
ขอให้คุย
เดี๋ยวจ้า
จะได้หัวสวยๆให้มันดูหนาๆ
ได้ครับ พอคุยกันได้อยู่ ทีนี้เราก็อะไร ไป scissor นิดหนึ่งตัวนี้ ที่มันงอนๆเนี่ย ตัวพัดไป
การถ้าเกิดเราไม่ใจจะสวยนะส่งเนี่ยสมมติถ้าไม่มีเวลาเป็นนะ
สวยครับ ไม่ต้องใดก็ทุยครับลูกค้าเพราะว่าลูกค้ามีหัวทุยอยู่แล้ว ส่วนหนึ่ง
หัวไม่แบนแล้วนะกลางๆ
50มีความทุย 50% แล้วช่างใหญ่ก็ซอยทุยยกหลอกกระโหลกอีก
พอได้
50% ครับ
เกิดจากรอยมัด
ใช่ครับ ทำใจครับ มันรัดแน่นนะ มันรัดแรงไป แล้วเดี๋ยวใดก็หายครับ
แล้วมันจะหายไหมอาจารย์
ใดก็หายครับ เห็นความทุยไหมเนี่ย
การถ้าทำมันจะติดอยู่ตรงที่มันบางๆ
อันนี้ให้ทำใจครับ ก็ใช้วิธีเสยมาหลังบ้านเนี่ยมันก็จะพังได้แล้ว ความยาวพอดีนะ
แต่ เกิดว่า ข้างหลัง ถ้าเกิดถ้าขึ้นดีนิดจะไม่สวย
ตรงไหน
ความยาว
มันก็สั้นไงครับ
ก็ไม่สวย
ใช่มันก็พอตัดขึ้นไปเซนหนึ่งใช่ไหมจากทุยกลางมันก็จะเป็นทุยต่ำ เราต้องไปขยับทุยขึ้นไปอีกก็จะสั้น
ไม่เด็กปู่ก็ไม่น่าเกลียด
ก้มลงครับก้มลง หลังจากไดเสร็จแล้วนะเรามาเช็คตรวจสอบ กรอบทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากรอบทรงอ่ะมันกระด้างไหมมันแข็งไหม มีผมย้อนไหมเนี่ยหรือมีผมย้อนนี่ก็ซ้อออกหน่อย ไล่ออกนิดเดียว พอย ตัดขึ้น พอย กรีด หนาไปก็กรีดออก ทรงนี้ไดตรงไม่สวยนะตัดบ๊อบทุย ต่ำก็ไม่สวยต้องเป็นทุยกลางเท่านั้นมันถึงจะสวย แต่ถ้าผมบางกว่านี้แนะนำให้ตัดเป็นทุยต่ำนะ ไม่ต้องไปยกทุยกลางนะ เพราะผมมันจะเหลือน้อยลงไปอีก สไลด์ freehand half scissor ก็เหมือนถากชั่วชั่วชั่วมันเนี่ย นะด้านข้างงดการถากนะ งดการสไลด์นะเนื่องจากอะไร เพราะผมลูกค้าบางอยู่แล้วนะไม่ต้องไปซ้ำเติมเขานะ เก็บไว้จะหนาเอาไว้บังหูด้วยพรางหู เอาไว้อะไร เอาไว้ไดเอาไว้ม้วนนะเผื่อลูกค้าอยากจะไปงานบวชงานแต่งงานสำคัญ ไหมพอไดก็หายแล้ว ไอ้ที่มันงอๆที่มันมัดแน่นๆมานะ ต้องรอให้มันคลายตัวสักระยะ ไดบ่อยๆนี่บ่อยๆมันก็คลายตัวแล้ว แบบ scissor ตรวจสอบ ผมด้านข้าง ผมใส่สเปรย์ได้ไหม
นะ
ใส่แว็กได้หมดนะ อ่ะอันนี้หลังจากได้เสร็จแล้ว เป็นความทุยไหมเนี่ยกลางใบหูเนี่ย ความยาวพอดีไหม
จะทุยมากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
น้อย
มันบางผมมันบาง ผมตัดยกทุยสูงได้นะ แต่ว่าข้างล่างมันจะหายมันจะบาง มันไม่เหมาะ ตัดได้แต่ไม่เหมาะ ไม่แนะนำ เน้นไดยกโคนเน้นใส่โฟมเอา ใส่แว็กจัดทรงมา แล้วค่อยฉีดสเปรย์ เปิดมาหลังบ้านนะ ถ้าผมมันบางมากก็ บนหนังศีรษะมันโผล่ใช่ไหมแล้วก็โรยแป้ง ที่มัน ช่วยให้หนังศีรษะมันเข้มมันดำ เมื่อกี้นี่คุณหลินก็หนังศีรษะบางไง ก็โรยแป้งไปให้แล้วแหละเป็นแป้ง พรางหนังศีรษะนะ ขึ้น ไหมไดวอลลุ่มก็จะพองตัว มีเนื้อผม มันหลอกกะโหลกมันดูแลดู เหมือนผมหนา ท้ายทอยก็ดึง หน้าขึ้นหลับตาไว้ หลับตาไว้นะ ไม่ต้องฉีดเยอะ ฉีดแค่ ให้สเปรย์มันเกาะปลายผมนิดหน่อยพอนะไม่ต้องไปอัดเยอะ เดี๋ยวลูกค้าจะผมบางผมร่วงอีก เพราะว่าสเปรย์ มันมีส่วนผสมของ แอลกอฮอล์วัตถุไวไฟ ฉีดมากไฟลุกอีก รู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณหลิน
รู้สึกว่าเบาหัวดีค่ะ หัวทุยโล่ง
โล่ง โล่งหัวทุย
ค่ะ
สบายใจแล้ววันนี้ก็ขอให้คุณ
สบายใจ
อะไรนะ
พิมพ์นภา
คุณพิมพ์นภานนทบุรีเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะเฮงๆรวยๆ วันนี้ช่างใหญ่จะ บอกช่องทางจองคิวนะ 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทมนะ คิวเริ่มที่ 10 โมงเช้า ถึง 5 โมงเย็นนะจองคิวมาได้ วันนี้ก็ดูนะครับผลงาน ช่างใหญ่ ตัดบ๊อบทุยกลางใช่ไหม เซตเอา จะเอาทุยระดับไหนอ่ะจะเอาทุยสูงไปถึงนู่นนะทำเนียบรัฐบาลได้เลยนะตีโป่งยีเข้าไป เซตช่วยนะ คือการ cutting ก็ประมาณนี้นะครับ นี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย